เช้า ชวนคุย เช้า ชวนคุย สวัสดีครับเช้าชวนคุยนะครับวันนี้มีเรื่องมาคุยให้ฟังท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะเช้าชวนคุย ค่ะ
รู้จักปุ๋ยถุงเขียวไหมเออ
อืม
ปุ๋ยถุงเขียวไม่ใช่ปุ๋ยสายเขียวนะฮะคนละเรื่องนะครับ
อ่า ค่ะ
ปุ๋ยถุงเขียวเนี่ยเป็นผลงานการคิดค้นการวิจัยของกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกลายเป็นยอดนิยมของเกษตรกรอย่างมาก
อืม ตอนเนี้ยเหรอ ดียังไงดียังไง
ถูกต้องอ่าดียังไงไปดูเรื่องราวของปุ๋ยถุงเขียวเลยนะครับท่านผู้ชมครับปุ๋ยชนิดนี้เนี่ยนะฮะผลิตมาจากแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในดินบริเวณรอบรากพืชนะครับซึ่งเขามีคุณสมบัติช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชทั้งโดยการตรึงไนโตรเจนที่เป็นธาตุอาหารสำคัญอย่างหนึ่งสร้างสารที่มีคุณสมบัติเพิ่มการนำธาตุเหล็กเข้าสู่เซลล์พืชทำให้เชื้อราโรคพืชเนี่ยไม่สามารถนำธาตุเหล็กไปใช้ได้รวมทั้งสร้างสารปฏิชีวนะที่มีฤทธิ์ต้านเชื้อราสาเหตุของโรคพืชเลยนะครับตลอดจนสร้างสารคล้ายฮอร์โมนพืชช่วยในการงอกของรากและเพิ่มปริมาณรากขนอ่อน
ค่ะ
พอเอาไปส่งเสริมให้เกษตรกรใช้ทดแทนหรือว่าใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีปรากฏว่าช่วยลดต้นทุนการผลิตเพิ่มปริมาณและคุณภาพให้ผลผลิตพืชได้เป็นอย่างดีเลยครับ
โอ้โห อือหือ อืม
ก็คือ หนึ่ง ช่วยตรึงไนโตรเจนจากอากาศได้นะคะ อันนี้ก็จะช่วยในการลดการใช้ปุ๋ยเคมีไนโตรเจนลงได้นะคะ แล้วก็ละลายธาตุอาหารที่ถูกตรึงอยู่ในดินในพวกของฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยมีความสามารถผลิตสารคล้ายฮอร์โมนพืชนะคะ ในกลุ่ม ไอ เอ เอ ไซโตไคนินออกซินเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มปริมาณราก แล้วก็ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชสำหรับตัวฟังก์ชันสุดท้ายเนี่ยเขาสามารถผลิตสารที่เรียกว่าซิเดโรพอร์นะคะ ซึ่งช่วยนำธาตุเหล็กเข้าสู่เซลล์พืช แล้วก็ฟังก์ชันทางอ้อมของมันนะคะ ก็คือช่วยป้องกันโรคที่เกิดกับระบบรากได้
เกษตรกรอาจจะรู้จักในชื่อปุ๋ยถุงเขียว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเขามีชื่อโดยกรมวิชาการเกษตรเนี่ยเขาผลิตหรือว่าคิดค้นขึ้นมาในชื่อนะคะ ปุ๋ยชีวภาพ พี จี พี อาร์ นะคะ จริงๆเนี่ยสูตรที่เราเห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่สูตรแรก สูตรแรกทำมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ กรมวิชาการเกษตรเนี่ยคิดค้นสูตรแรกขึ้นมา เขาใช้ชื่อว่า พี จี พี อาร์ วัน อันนั้นเนี่ยใช้สำหรับข้าวโพดและก็ข้าวฟ่าง รวมทั้งพืชผักสมุนไพรค่ะ
อืม
วิธีใช้ง่ายมาก
ครับ
ใช้คลุกเมล็ดก่อนปลูก
อืม
หรือใช้ร่วมกับปุ๋ยหมักคลุกเคล้าให้เข้ากันตามอัตราที่แนะนำนะคะ แล้วก็เอาไปรองก้นหลุมก่อนปลูกก็ได้
อืม
สูตรที่สองเรียกว่าปุ๋ย พี จี พี อาร์ ทูอันเนี้ยใช้สำหรับข้าวทุกพันธุ์เลยค่ะ
อืม อืม
วิธีใช้ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ
ครับ
คลุกกับเมล็ดข้าวก่อนปลูก หรือว่าใช้คลุกกับปุ๋ยหมักรองพื้นก็ได้
อืม อืม
แล้วก็ผลิตปุ๋ย พี จี พี อาร์ ล่าสุดเนี่ยเขาก็ใช้ชื่อว่าปุ๋ย พี จี พี อาร์ ทรี ก็คือสูตรสามนะคะ
อืม
อันนี้เหมาะกับอ้อยแล้วก็มันสำปะหลัง
อ่า
ใช้ร่วมกับปุ๋ยปุ๋ยหมักนะคะหว่านรองพื้นหรือว่าฉีดพ่นลงบนท่อนพันธุ์อ้อยหรือเอาไปแช่ท่อนพันธุ์สำปะหลังนะมันสำปะหลังเนี่ยแล้วก็ไปปลูกแบบนี้ก็ได้ดูง่ายมากเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเริ่มใช้นะคะมีคนเคยใช้แล้วก็ประสบความสำเร็จมาแล้วนะคะยกตัวอย่างเราพาไปดูที่วิสาหกิจชุมชนบ้านคลองนาหมอนนะคะอยู่ที่ตำบลราชนิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีเราได้ไปคุยกับประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านคลองนาหมอนแล้วนะคะปรากฏว่าเฮ้ยเขาใช้มานะนี่รอบการผลิตที่สามแล้วนะคะ
อือฮึ อืม ครับ
ใช้กับผักบุ้งปรากฏว่าผักบุ้งโตเร็วแข็งแรงไม่มีปัญหาจากเชื้อราเลย
อ่า อืม โอ้
โอ้มันปลอดภัยจากสารพิษนะคะ
อืม
แล้วผักพวกนี้เวลาส่งออกต่างประเทศมันก็สบายเลยอะนะเอาไปฟังเกษตรกรดูนะคะ
ครับ
ปลูกผักบุ้งนะคะ ยี่สิบ วันถึงได้เก็บเกี่ยว แต่เมื่อใช้ตัวนี้แล้วจะอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก วัน มันล่นเวลาในการเก็บเกี่ยว และก็น้ำหนักเพิ่ม นะคะ ตัวนี้จะเพิ่มน้ำหนักได้จาก สามร้อย โลต่อแปลงเราเพิ่มเป็น สี่ร้อย โล นะคะ สี่ร้อย โลเสร็จแล้วโรคแมลง จะไม่ต้องมีการใช้เรื่องชีวภาพมาก
จากการเก็บข้อมูลของกองวิจัยพัฒนาปัจจัยการผลิตของทางด้านการเกษตรนะครับพบว่าเกษตรกรใช้ปุ๋ยชีวภาพ พี จี พี อาร์ ก็สามารถลดการใช้ปุ๋ยเคมีได้อย่างน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วยเพิ่มปริมาณรากอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดน้ำและปุ๋ยอย่างน้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มผลผลิตพืชอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ต้องการให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิตมีรายได้ผลผลิตมีปริมาณมากขึ้นมีคุณภาพมากขึ้นด้วยนะครับจึงมีแนวทางส่งเสริมให้เกษตรกรใช้อย่างกว้างขวางโดยเฉพาะในการทำเกษตรปลอดภัยจากสารพิษและเกษตรอินทรีย์นะครับ
ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะอย่างปีนี้เนี่ยทราบว่าความต้องการใช้ปุ๋ยถุงเขียวเพิ่มขึ้นจากปีเอาเอางี้ปีหกสามเนี่ยเพิ่มขึ้นจากปีหกสองเป็นร้อยตันนะคุณกำภู
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นกรมวิชาการเกษตรนะคะเขาก็เลยจะถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับเอกชนเพื่อไปผลิตให้เพียงพอด้วยแล้วก็ราคาไม่แพง
ครับ อ่า ครับ
ราคายังอยู่ที่หกสิบบาทต่อถุงเหมือนเดิมไม่เพิ่มราคา
อืม ครับ
ถ้าสนใจนะ
ก็ใครสนใจใช่ไหม
โทรไปเลยโทรไปเลยเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะคะคุณกำภูย้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ
อ่า ครับ อ่าเบอร์โทรศัพท์ศูนย์สองห้าเจ็ดเก้าเจ็ดห้าสองสองถึงสามนะครับท่านผู้ชมครับ
อืม ค่ะ กองวิจัยพัฒนาปัจจัยการผลิตทางการเกษตรกรมวิชาการเกษตรนะคะ
อ่า เอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณทุกท่านนะครับติดตามกันได้นะครับในเช้าชวนคุยทุกวันจันทร์นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทุกวันจันทร์ สวัสดีค่ะ
ชวนคุย